อาบน้ำยังไงให้ตัวหอมเหมือนไปสปาผิวมา ผมมี ห้า เคล็ดลับให้คุณ คุณอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะ ทุกคนจะได้ตัวหอมๆกัน อันแรกคือการเริ่มจากการอาบน้ำให้สะอาดจริงๆก่อน trick ก็คือให้ใช้น้ำอุ่นเล็กน้อยนะ เล็กน้อย เปิดรูขุมขน ล้างเหงื่อคราบไขมัน แล้วก็พวกแบคทีเรียจะออกได้ดีครับ ขัดตัวเบาๆด้วยฟองน้ำหรือว่าใยบัว ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ อย่าขัดทุกวันนะครับ เพราะว่าผิวอาจจะแห้งได้ เวลาอาบน้ำให้ความสำคัญกับจุดอับ พวกหลังหูรักแร้ข้อพับต่างๆ คอขาหนีบแล้วก็หลังเข่า จุดเหล่านี้ถ้าไม่สะอาดกลิ่นอาจจะหมดความหอมเลยก็ได้ อันที่ สอง เลือกสบู่หรือว่ากลิ่นอาบน้ำที่เข้ากับผิวของคุณ เช่นถ้าคุณผิวแห้งเนี่ยให้เลือกสบู่ที่มีกลิ่นนมวานิลาอัลมอนด์จะทำให้กลิ่นดูนุ่มและละมุนขึ้น ถ้าคุณผิวมันหรือเหงื่อออกง่าย ให้เลือกกลิ่นที่ดูสดชื่น เช่นมะกรูดมะลิมิ้นท์แล้วก็ยูคาลิปตัส และถ้าคุณผิวธรรมดาแนะนำให้ใช้กลิ่น clean ๆหน่อยนะครับ เช่นสบู่กลิ่นเด็กหรือดอกไม้ขาวจะทำให้กลิ่นติดผิวของคุณง่ายไม่ฉุน และอันที่สามครับหลังอาบน้ำให้เช็ดตัวให้มันหมาดและทาด้วยโลชั่น การที่ทาโลชั่นในขณะที่ผิวกำลังหมาดๆอยู่ มันจะทำให้ล็อกกลิ่นได้ดีขึ้นนะ อันที่ สี่ คือการฉีดน้ำหอมซ้ำที่จุดสำคัญหลังแต่งตัว ฉีดน้ำหอมบนเสื้อผ้า แต่ออกห่างจากผิวเล็กน้อย และคุณอาจจะฉีดซ้ำที่ปลายผม มันอาจจะทำให้กลิ่นเนี่ยเก็บได้นานขึ้นด้วยนะครับ และอันที่ ห้า ครับดูแลจากภายนอกแล้วก็ต้องดูแลจากภายในด้วย แนะนำให้คุณดื่มน้ำเยอะๆเพื่อล้างของเสียจากร่างกายนะ ก็มีอีก trick หนึ่งคือการกินผลไม้ที่มีกลิ่นหอม เช่นพวกสับปะรดหรือว่าแอปเปิลพวกมะเขือเทศและโยเกิร์ตก็จะทำให้ภายในของคุณมัน fresh มากขึ้น แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมแชร์เรื่องนี้ไปด้วยนะครับ